สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวให้คนรอก่อนครับ แม่อีฟถ่ายอยู่นั่นล่ะเด้อแต่งตัวให้อ้ายคนรอก่อน
โอ้ยสัตว์ที่ใส่พวกเขาโอ้ย
เอา
อย่าเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เนี่ย
อืม มัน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  อย่าเล่นดิน ตีมือเด้ เอ้
เออแล้วการสบายกินไหม เนาะ จับไปแล้วโทรศัพท์อะไรเลย
ถอยถอยมา
ถอยไปใช่อ่ะ
โอ้ย
ฮะ
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวตัวสู้ออกไป
คุณ เอาภาษานี่เอาการเทละสามตัวเลย
เอาเลย
เอาเบอร์ว่ะไม่ได้หน่อยเลย
เอา
อ่า สร้างอะไรอะไรกันเนาะหาโชคก็ไปยังมาแล้วสมมติดูมือ สามตัวเลยออกงานเลยไปเลยออกภาษานี่
ไปแก่โม่เอา
เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าสร้างบ้านนี่คือดำดีตัว มามา
ไม่
เอา
เอาเลย
มวยไอ้ เขามาไอ้นั่นเนี่ยมวยเชี่ยมวยของก็เชี่ยมวยไปนี่
เอาจะบังเลยเอา
เอา
จะบังรถเอาเทียบกันเลยสร้างไป
เอาเทียบเบิ่งผู้ใดสิรอ
มา มานี่มาเออมา เอาเอา นี่เออเก็บมา เออเบิ่งมาเบิ่งเลยแต่คุณ เทียบกันเลยเฮ้าริน
หนาวมันเด็กเก่งๆจะเป็น
เออสร้างดาราเนาะ พวงไรนี่ใส่ขับคันเดียวได้มาสู่กันเลยเหรอเพราะว่าจะเบิ่งใบขับขี่ทุกประเภทแต่คุณ
เบยเบย
โอ้ยดิ
หล่อจังเลย มีแต่รอๆเลย สีแดงหมดทุกคนเลยบัดนี้
ยกมือขึ้นดิ เอากันงา มึงใส่เสื้อขาวแขนยาวพ่อก็ได้พอใส่เสื้อแขนสั้นก็ได้
พอใส่เสื้อแดงก็ได้
พอมาใส่ยาถอดเสื้อไปสิวะ ไม่ไอ้ไม่เห็นความรถของเทศไอ้มึง
หาเสื้อขาวให้เพิ่นได้อ้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ออกงานเสียแน่ใส่เสื้อขาวน้ำหาพ่อบ่
โอ้ยบ่ได้เนี่ยตัวเติมอยู่กันแต่งตัว กันแต่งตัวทีละลายไปอาลาเนาะ กันแต่งตัวใส่ส้มกินซื้อกินคือตะคุณนี่มันได้มาขึ้นง่ายบ่ นะตะคุณ กันแต่งตัวใส่ส้มกินคือจอมสมาขึ้นง่ายบ่ ใส่เดส้มกินลายไปพอโซเจนเนาะเบิ่งว่า
อ๋อ
อายก็รอเนาะเอ้ยว่าจะว่า
มันคือตะแคงโง่
นั่น มันตะแคงซ้ายด้วยซ้ายนั่น
ไม่ออกไปทางที่ออกเลย
อยากกินอะไร
ตัวดำปึ๊ดเลย
โอ้เกี่ยวนั่นนั่นนั่นถูกขาเลยเฮ้ยเฮ้ยช้างแสดงอะไรอย่างนี้วะ เฮ้ยช้างแสดงมาอย่างนี้
เอา
มามามาสาว
ไปไปหันไหนผุดผุดย่างโจ้ย่างโจ้ไปเลย
คุณเป็นเขาว่าเขาสั่งโอ้ยพันหนึ่งพันกินอยู่บ้านเขา
ไปไปย่างไปกินญี่ปุ่นล่ะ
มาแล้วมา
ไปเอินไปเตินไป เดี๋ยวแม่โม่ตามไปเอาใส่แยงนั่นติ
มามา
เดี๋ยวมา
เออเบิร์หุ้น ไปคิดดูเพลง
เป็นบ้าแล้วกันเหรอฮะ
บอกแม่นี่ก็ได้
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวบอกแม่คิดดูเพลงก่อนดีกว่า
เอา
เก็บไปหรอก
นี่มานี่มานี่ นี่ไป ไอ้ไอ้นั่นคือทางนี้มาแล้วเนี่ยมั้ย เย็ดไปเลยมาขึ้นอีก อ้าว นี่
ทุกคนเนาะทุกคนส่งมา
ตกเลยเลยโต๊ะ มันเพี้ยนยังกับกู ดูทางก่อน
นี่จ้าสถานที่นะคะ ตอนนี้เขาเตรียมพร้อมกันแล้วนี่ กดรอกดรอ อืม ตอนนี้นะโมเตรียมพร้อมแล้วนะคะ พร้อมทีมงานเพื่อนๆ นี่ค่ะสถานที่
มันผีตัวตาย
ไอ้คนละ
เออเดี๋ยวของรอไปบ้านนี่แต่ว่า โอ้ต่อ ลงลงถอย
อันหนาพี่เบิ่งเจ้า นี่ฟังนี่แจ้งดีสวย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 
นิ่ง เอา ไปไป
ซื้อเงินไรสระไม่ได้
เอ๊ะคนอยากถ่ายอยากถ่าย
เอา
เขายื่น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  จะได้เก้าอี้มาก ข้ามก็ยื่น ไปก่อนเข้า ลงก่อนนะครับ
ลงลงถอยลง
อืม
ลงมา
แล้วก็ตัดออก
เออ
ต้องดูลายนักแสดงจะมาทางไหน จีเกียวออกกล้องทุกคนอีกยังไม่ไล่สดได้งาน
<laughs>
เอาคุณเนาะ
เออปล่อยแล้ว
บล็อกนักแสดงหลักเราก่อนบล็อกบล็อก
ไปไปบ้านกับพ่ออาม ดึงสุดเอียงเอียง
นักแสดง ให้แกเรียกคุณมา ไม่หมายถึงเอานักแสดงหลักเราบล็อกก่อน
เบอร์ชุดเอียงนั่น <laughs> สุดเอียงสุดเอียงดึงทำไม เก่งจังเลย เบิ้งตูดเอาค่ะนี่ เบ
บนสูงดิ
ย
เอาสูงเอายกสูง
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำอยู่
สูง
นี่นี่
เอาสูงนี่ยกมือ
มีแต่สีแดงงามๆทั้งนั้นเลย
สูง
ยางรอเลยวะ เฮ็ดคือลูกคน รอแท้คนเฮา
โอ้ยกูสิเป็นคนกำนันเนาะตามยังผู้ใหญ่บาทบ่ เอาที่แม่ของที่